สวัสดีครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงสิบนาที พี่เปากลับมาจากโรงเรียนแล้วครับป้าโอไปรับเหมือนเดิม <laughs> สวัสดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวสอบถามเขากัน
แสบคอกินน้ำส้มแสบคอ
<laughs> ไป
อ๋อน้ำส้มมันคอ
ไม่ใช่เจ็บ
อ่ะไม่แสบก็ไม่แสบ
อ้าว สอบถามหน่อยครับ
สอบครับถ้าไปไม่ครบหรือไม่ครบอะไรเงี้ยครูจะไม่ให้รับบัณฑิต
นี่ วิ่งแบบนี้เอากลวยมาตั้งตรงเนี้ย
อันนี้คืออะไรครับ อ่ะอ่ะอันนี้จะพูดถึงอะไรพูดก่อนครับ
เนี่ย
คืออะไรครับ วันนี้
จะได้รับประดิษฐ์น้อยเนี่ย
บัณฑิตน้อย
โยนบอลน้องเข้าที่ลูกเดียว ส่วนวิ่งซิกแซกน้องก็อย่างเงี้ย
บัณฑิตน้อยอะไร อ๋อ จะจบ
เออจบ
จบการศึกษาอนุบาลสาม
นี่แล้วก็
อ่า โอเคนะ
มิสเตอร์ก็อย่างเงี้ย
นี่ครับเนี่ยเขาสาธิตอยู่ครับ อันนี้ทดทดสอบเหรอครับ
น้องผ่านเตะเตะ แต่โยนบอลไม่เข้าเข้าที่ลูกเดียว
อ๋อเขาที่ใช้ให้โยนบอลกี่กี่ลูกครับ เข้ากี่ลูกครับ
ลูกเดียว
ลูกเดียว แล้ววันนี้
สอบทุกวันน่ะเขาบอกมีสถานีสอบทั้งหมดหกสิบสถานีอะไรเขาไม่รู้
แล้วจะ โอ้โห สอบทุกวันเหรอครับ
สอบทุกวัน
โอ้โห ได้ไหมเนาะต้องผ่านครับ เพราะเขาจะเตรียมตัวขึ้นป
ปหนึ่ง
หนึ่งนะครับเพื่อนๆ เขาจะเรียนซ้ำชั้นไหมเนาะหรือ
กูไม่เอาไว้หรอก
นะครับ
เขาเอาคนหนึ่งไว้ฟาร์มอะ
เอาเหรอเอยเขาบ่นอยู่เมื่อเช้าใช่ไหมการบ้านไม่ทำหรือเปล่าฟังก็ไม่รู้
ทูทูไม่ทำอ่ะ
อ่า
เห็นคุณครูพูดอยู่
นี่ครับป้าโอ
แต่ทูได้ขึ้นไปแล้ว
นี่
ได้ออเดอร์
แต่เหลือแต่ฟาร์มฟาร์มไม่ได้ทำ
นี่ครับ ไปรับลูกแล้วยังมีออเดอร์ครับ นี่ครับ เขากำลังจะไปส่งนะครับเพื่อนๆ นี่ งานก็ต้องทำครับ ลูกก็ต้องเลี้ยง เงินก็ต้องหาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเมื่อกี้จะไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับวิถีเกษตรให้ดูนะครับ ติดตามชมนะครับ อ่ะ วันนี้เรียนเหนื่อยไหมพี่เปาอธิบายเพื่อนๆฟังหน่อย เรียนอะไรมั่งครับ
กินอยู่เขากินอยู่พูดไม่ได้มันไม่มีมารยาท
อ๋อ โอเคครับ ไม่ต้องไปสำรวจร้านค้าครับ
ไม่มีอย่างลูก
มานี่ครับ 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 นี่ เต้นเพลงอะไรบ้างครับเช้านี้ ตอนอยู่ที่โรงเรียนครับ
กูร้องเพลงให้
เอา
นั่นนก บินมาลิบลี
นี่ ร้านพี่เปาครับ นี่มีกินเนอร์จอย
เอาลูกมากินสิลูกลูกไปบี้ทำไมเนี่ย
นี่ครับ
อะไร
สามสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆ
สองสองสี่ซ้ายไปส่งของนี้ใครก่อน
มีระบายสีด้วยนะครับ
ใครบอกสามนี่เลย
มี นมปี๊บด้วยครับ อ่ะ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  อย่าเช็ดเสื้อนะครับ
มีการบ้านไหมลูก
นะครับ
ไม่มีฮะ
อ๋อช่วงนี้เขาต้องสอบนะครับ
ระบายสี
อ๋อ
ระบายสี นี่อันนี้ใครวาด
โอเค ค้าวาดครับ
วาดอะไรอ่ะ
นี่ครับ เอาฝากกดติดตามเลยครับ พี่เป้า นะกินก่อนครับ มารยาทไม่งามครับ นี่ครับป้าโอก็จะไปส่ง
ช่องบีบีอังเปาด้วยนะคะ
เดี๋ยวพึ่งครับป้าโอไปส่งของแล้วครับเพื่อนๆดูครับ วิถีเงินก็ต้องหาอ่าฝากกดติดตามเลยครับ
แม่ อะ ช่องบีบีอังเปา
อ่าดูกล้องดีๆ
ช่อง BABY อั่งเปานะครับบ๊ายบายอันนี้เดี๋ยวพี่เปาจะอธิบายอันนี้พี่เปาวาดเอง
เอา
อันนี้คือปุ่มของมืออันนี้เป็นคน นี่ แล้วก็อันนี้มอมมี่ลองเล็กก็ไต่ขึ้นมาแล้วก็เอามือแปะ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 ภาคสาม
โอเค อ่าได้ครับ นะครับเอาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย บ๊ายบาย สวัสดีครับ